ซูมเข้าใกล้ๆ
โอ้ยไปหดกินเลยเด้เจ้ากะ
เอ้า เหลี่ยม จักเหลี่ยมเถอะเนาะ ไอ้ลูกเร็ว ยืนเสมอกัน มาผมมานำกัน
เอาละครับทีมดงโทนนะครับขอส่งใบรายชื่อด้วยนะครับวันนี้ เอาสวัสดีนักกีฬาทุกทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันศาสตร์ขามเกมครั้งที่3นะครับ
ใครที่ยังไม่อยู่ อ่ะ ไปเขียนตัวหนังสือไอ้ผมจักคือ
เอาละครับคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างสาย A นะครับ นาวัว FC นะครับพบกับดงโทน
มา
เอาที่1ที่2เข้ารอบแต่ทีมสุดท้ายนะครับ
ฟังเอาลงก่อน หลังไปหลังขวา กลางรถ หลังซ้ายโต้ ขวา ไปต่อกลาง ครับซ้ายก่อนหน้าแข้ง ไป แข้ง ซ้ายพื้นที่จะอยู่กับที่
แข้งคือพ่อบอกเลย
โค้ชกำชับโมสติอารมณ์ นิ่งไว้ โดนมาโดนนิ่งไว้
ไผไปลงเอาใส่ก้อนก็ได้ครับให้เขาใส่ก้อนถ้าเกิดนะมันไผมีเดี๋ยวก็ได้บูมี
ขออนุโลมครับกรรมการครับขออนุโลมครับ ขอครับ
แม่หน้านะครับ
ครับผมโอเคครับ ให้บอกกันไหนกันเมื่อวานนี้แล้ว ไปแล้ว ขออนุโลมครับขออนุโลมครับ คุ้มเจะของให้เร็วที่สุด เปลี่ยนเกมเจ้าของ ง่ายง่ายครับบอลเลยเนี่ย เดี๋ยวกำลังไปเอาไปให้ ครับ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  เอาไหมเอาไหมให้เอาไหม
นะครับเริ่มแรกนะครับเริ่มเกมนะครับนาวัวพบกับดงโทนนะครับ ใครชนะได้3แต้มนะครับ สาย A ก็ประกอบไปด้วยนาวัว A นะครับ ดงโทนนะครับบ้านนา FC แล้วก็ไผ่ล้อมบีนะครับ
อย่าล่อบอลอย่าล่อบอลให้เขาหาบอลอย่าให้บอลเขาหาเจ้าของแม่
เอาที่1ที่2เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ค่อยไปเจอกับสาย C นะครับ
เอาลงมาเลยแม่นี่กันได้หนังตัวนี้ฮะ
ผู้สาประตูนาวัวครับส่งมาที่หมายเลข17นะครับ ขวัญชัยพรหมศรีนะครับ
แม่
มาที่ศูนย์หน้า ตัวใหญ่หมายเลข8นะครับโอ้โหเตะส่งคืนถึงผู้รักษาประตู โยนยาวขึ้นมานะครับ ดงโทนตัวสุดท้ายเก็บไว้ได้ มาที่13ของดงโทนนะครับ เติมเกมขึ้นมาใหม่ส่งมาที่10 10ให้13นะครับ
ไปเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเปิดนะ โต้ เอาโต้
มาที่หมายเลข9ของนาวัวส่งมาที่13โยนยาวขึ้นมาดงโทนสกัด มาถึง9
ไล่บอลพี่บอลพี่บอลพี่บอลไล่บอล
มาที่หมายเลข13ของนางัวนะครับนาวัวตรง18แต่บอล
เฮ้ยโต้ประเมินให้เจ้าของให้ตรงว่าจังหวะไหนตรงบ่ตรง
ออกข้างสนามไปนะครับเป็นลูกทุ่มของดงโทน
เอาขาดเอาขาดเอาชัวร์ครับ
อยู่ใกล้ๆนี้ให้โต้
เอาชัวร์เอาชัวร์แก้ไหมแก้ไหม
ไม่
<laughs> เอาไหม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 เป็นยังเฮ้ย ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
มาที่9ของนางัวครับโยนยาวมาที่ศูนย์หน้าครับโอ้โหลูกนี้ ผู้รักษาประตูของดงโทน super save ครับอย่างสวยงาม มาที่13ของดงโทนครับ ดงโทนก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ มาที่15ยิง โอ้โหครับลูกนี้
นั่นละนั่นละ
ยิงไปนะครับข้ามคานนะครับลูกนี้โอ้โห
เลย ตัดสินใจ ใช้โอกาสให้เป็นเบิ้งเอาครับมุมมอง โพสที่กัน
บ่บังบ่บังให้มันจี้ประตูฮะเปิดแต่ละดอกแต่ละดอกฮะ
ระวัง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  โต้ไป มาเร็ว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  แรงลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ถึงระที่10 นาทีนะครับ ของการแข่งขันสาดขามเกมครั้งที่3นะครับ หมายเลข9ของนางัวนะครับ ทุ่มมา โอ้โหทุ่มผิดนะครับ
โหดประคองหลังนะโหดประคองหลังก่อน โหดประคองหลังก่อน
ดงโทนนะครับมาที่ติด ตัวสุดท้ายของนาอัวมาที่17 17ของนาอัวนะครับ
ปล่อยไล่อย่าปล่อยไล่อย่าปล่อยไล่
มาล็อกซ้ายล็อกขวานะครับกระชากลูกนี้โอ้โหหมายนะครับ โดนหมายเลข11สกัดออกไปนะครับ
เล่นแดงเล่นแดงเล่น
เป็นลูกทุ่มของนางัวนะครับ
ไปโต ปล่อยไล่ให้เขาลากได้
ทุ่มโดยหมายเลข17นะครับของนางัว ทุ่มไปหน้าประตูหมายเลข8ครับยิงลูกนี้โอ้โห เข้าสองผู้รักษาประตูนะครับ ส่งโทนหมายเลข21เล่นบอลขึ้นมา โยนมาติด9ติดหมายเลข10ของดงโทน
ต่อ มี
7ดงโทนโยนยาวขึ้นมาครับผู้รักษาประตู
ระวังระวังระวัง
ของนาวัวรับไปได้มาที่หมายเลข17นาวัว17มาที่9
ไปบีบไปบีบไปบีบไป
9ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับ
มาบีบมา
ยังไม่ส่ง โยนไปที่13 13มาที่18
อย่าโห่บอลอย่าโห่บอลบีบบีบบีบอย่าโห่บอลคนก็ได้
18มาที่ 17นะครับ
มาอะไรมาอะไรมาอะไรมา
17ยิงตรงนี้นะครับ เป็นลูกคอร์เนอร์ของนางัวนะครับ
เบิ้ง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 
บอลมาที่7ของนาวัวยิงไปลูกนี้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไปได้ครับ มาที่ดงโทนหมายเลข13ครับถ่ายบอลไปที่หมายเลข10เป็นเจ้าหาของดงโทน โยนมาที่17ของนางัวครับ17ให้13 13ยิงลูกนี้ครับโอ้โหข้ามคานไปอย่างน่าเสียดาย
เอาไหมเฮ้ย เกมเจ้าของเกมเจ้าของรถ
ต่อบอลขึ้นต่อบอลขึ้นบอลนะมันจะเป็นมันต้องโยนต่อบอลขึ้นพื้นเรียบนะตะก้อน
ง่าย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  เด็กๆมึงเลื่อนดีๆเด้อ เอาไหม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  เบิ้งโต้เบิ้งเอาไหมเอาไหมแก้ไขแก้ไข ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ
ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาบีบไว้บีบไว้
บอลยังไม่ออนครับมาที่ 7ของนางัวนะครับไปที่หมายเลข18โยนยาวขึ้นมาติด10ของดงโทน มาที่11 11มาที่15 15ของดงโทน สกัดโดนหมายเลข13ของนาวัวนะครับเป็นลูกทุ่มของดงโทนทุ่มยาวขึ้นมาถึงศูนย์หน้าหมายเลข9ศูนย์หน้าหมายเลข9ให้ไปที่21 21โยนเข้ามา ติดหมายเลข7ของนางัว หมายเลข11กระชากตรงนี้ครับหลุดเดียวโอ้โหไม่ผ่านหมายเลข 10มาโดยของนา
เลยลูก50นะ ห้าปังนะห้าปังนะ
หมายเลข9ของดงโทนครับ
ได้ ต่อขึ้นมาโต้หัน
ตัดบอลได้ส่งมาที่ 13
โอ้หน้ากลางหัน
13มาที่11ของดงโทน11มาที่21 11มา13โอ้ดงโทนก็เล่นบอลเลยยิงโอ้โหครับเป็นประตูซุปเปอร์เซฟออก
สวย
เป็นลูกคอร์เนอร์ของ ดงโทนครับ
เอากีตาร์ด้วย
โต๊ะ โต๊ะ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 
โอ้ครับเด็กเก็บบอลนะครับเสื้อเหลืองเสื้อชมพูนะครับเดินด้วยครับงานนี้โอ้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้
แท็ก เข้าเลยเข้าเลย
ก็ตอนเที่ยงเอาร่มให้คนละอันนะครับ
โต๊ะโต๊ะพอโต๊ะอยู่แถวนี้แหละโต๊ะ ไปถอยออกมาโต๊ะ
เป็นลูกคอร์เนอร์ของดงโทนนะครับเล่นสั้นมา11 11ให้15โยนขึ้นมา โอ้ลูกบอลออกข้างสนามไปนะครับเป็นลูกทุ่มของ
เอาไหมเอาไหมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นางัวเอนะครับ
ตั้งไหมตั้งไหมตั้งไหม ตั้งไหมตั้งไหมตั้งไหม ซอยกันซอยกัน
ฟ้าถอยอย่าฟ้าถอยคุมเกมไว้
บอลเริ่มมาที่13ของนางัวเอนะครับ13โยนมาให้17
ไปส่ง
ไปเลย
17โดนสกัดไปที่13ยิงลูกนี้โอ้โห ออกหลังประตูไปครับ
ไม่
บอลมาที่หมายเลข13 13ให้ครับ8นะครับ8มาที่11 17นะครับ17โอ้ได้ฟาวครับตรงนี้15เข้าข้างหลังนะครับฟาว เป็นลูกฟรีคิกของ นางัวเอ โดยหมายเลข9นะครับ หมายเลข9ปั่นเข้าไปตรงนี้ครับโอ้ โดนสกัดออกมา มาที่17 17ยิงตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับเป็นลูกคอร์เนอร์ของนางงัวเอ คอร์เนอร์นะครับหมายเลข13นะครับโยนเข้ามาหมายเลข8สกัดลูกนี้โอ้เข้าประตูไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหยิงไปอย่างสวยงามหมายเลข8นะครับ โอ้โหคนนี้ดาวซันโวของบ้านแพงครับ หมาดๆเลยครับลูกนี้ 10ยิงไป8ประตูครับ
ตั้งไหมตั้งไหม อย่าเชียร์อย่าเชียร์อย่าเชียร์เชียร์ไป
นาวัวก็นำไปแล้วครับ1-0นะครับ ดงโทนเล่นเกมขึ้นมาที่13ครับ ติดบอลมาที่17 17ล็อกหนึ่งจังหวะ ส่งคืนใน13ครับ13โยนขึ้นมา บอลมาถึง17
มาดีมาโตดีมาเข้าทำเถินบอล
โอ้โหมาเลข9ครับทำฟาวครับตรงนี้ เป็นลูก
มาคือหลายเบิ่ง
ฟรีคิกของดงโทนครับโดยหมายเลข10นะครับโยนยาวขึ้นมาถึง21บอลออก เส้นหลังประตูไปนะครับ บอลมาที่หมายเลข13ของนางงัวเอโยนขึ้นมาที่หมายเลข8ศูนย์หน้าผู้ทำประตูครับหมายเลข8ส่งคืนมาที่13 13ให้มาที่8ครับ8มาที่13 13โยนยาวขึ้นมาที่ 17
บอลแม่เข้าแม่ อย่าลอยอย่าลอย
17โยนมาที่9 9สะบัดไปลูกนี้ ออกหลังประตูไปครับ เป็นลูกตั้งเตะนะครับจากประตูของดงโทนนะครับ ดงโทนเล่นมาที่หมายเลข10
รุดต่อบอลต่อนะแม่บอลนะ
หมายเลข10โยนยาวขึ้นมาถึง9ครับไม่ถึงครับโดนสกัดมา
บอลไหน
13ของดงโทน
เฮ้ยเล่นบอลเจ้าของทีเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้โอ๊ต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 บ่ได้
บอลเขาซ้อมมาแนวไหน เฮ้ยบอลเขาซ้อมมาแนวไหนแลนบอลอย่านิ่งดิใช่อะบอลทีเฮ้ยจังว่ามีห่า
บอลมาที่นางงวมเอหมายเลข7นะครับ
บีบเลยบีบเลย
หมายเลข7คืนไปที่13
โต้จะบอล
13มาที่7 7มาที่9ครับตรงนี้โอ้มาที่8 9มาที่8 8ที่9นาโวลุดเดียวไปลูกนี้ครับยิงไปโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห2-0นะครับ โดยการแอสซิสต์ของหมายเลข8ศูนย์หน้าประจำทีมดาวซันโวนาบ้านแพงครับครั้งที่3นะครับ
เอาไหมเอสเอาไหม แล้วคือแล้วไปทางที่จบ
ดงโทนเริ่มยิงขึ้นมาครับติดหมายเลข7ของนางัว นางัวเอหมายเลข7ได้บอลส่งไปที่7ครับ7มาที่9 9มาที่17 17มาที่13ครับ 13มาที่9ครับ9มาที่17 17โยนยาวขึ้นมาไม่ถึงศูนย์หน้านะครับ มาที่18 18มาที่9 9มาที่13เบิร์นมาตรงนี้ครับ ผู้รักษาประตู ส่งโทนหมายเลข13ครับ เติมเกมขึ้นมาส่งที่10 10ให้13
หาที่ว่างแม่หาที่ว่างแม่
13มาที่11นะครับ11ล็อกลบ1จังหวะ ยิงไปตรงนี้11ยิงไปตรงนี้โอ้โหข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายนะครับ โอกาสของดงโทนก็ ยังยิงไม่เจาะไม่เข้านะครับ ผู้รักษาประตูส่งมาที่หมายเลข7ของนางวยส่งไปที่13 13มาที่18นะครับ18มาที่7 7ส่งคืนที่13 13วางยาวขึ้นมา ไม่ถึงหมายเลข
แก้ไหมแก้ไหมแก้ไหม
8นะครับ เป็นลูกทุ่มของดงโทน
ที่ว่างก็ได้หาที่ว่างนะ
ส่งโทนทุ่มขึ้นมาที่13โดน18ของนางวัวเตะสกัด เป็นลูกทุ่มของนางวย โดยหมายเลข17 17ทุ่มมาที่7 7มาที่13 13มาส่งมาที่ติดดงโทนหมายเลข13ดักบอลได้ ดงโทนมาที่9 9ส่งบอลติด18ของนางวย เป็นลูกทุ่มของดงโทน หมายเลข9ทุ่มมาที่11ติดนางวัวเอนางวัวเอ17หัวขึ้นมา บอลออกแล้วครับเป็นลูกทุ่มของดงโทน ดงโทนทุ่ม
เฮ้ย มีระบบอยู่นะ
เป็นลูกทุ่มของดงโทนนะครับ ดงโทนทุ่มมาที่21 21ให้13 13เบิ้ลมา19ของโยนมาที่8 0หน้า9 8โอ้โหยกบอลตรงนี้ติด10ของดงโทน
ไปลากไปลากไป
ดงโทนมาที่13ครับ13มาที่11 11ลากบอลมาส่งที่9 9ส่งมาที่ ยิงเรียบร้อยครับเลย ตีเสมอขึ้นมาแล้วครับของดงโทน1-2ครับจากหมายเลข21นะครับ
บอลมันมีระบบเฮ้ยไผ่ตุ้มไผ่เต้
เอาละครับบอลเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วครับตั้งแต่คู่แรกเลยครับวันนี้
อย่าใส่อารมณ์เด่นอย่าใส่อารมณ์เด่น เล่นเกมเจ้าของแม่เฮ้
บอลมันบ่ได้เหนือกันนะแต่มันต่อกันบ่ได้นะ
เอาละครับดงโทนครับเริ่มเล่นเกมของตัวเองได้แล้วครับ ไล่มาเป็น2 ประตูต่อ 1 ประตูต่อ 2นะครับ โดยการยิงของหมายเลข21นะครับ ดงโทนขึ้นมาอีกแล้วผู้รักษาประตูเซฟได้ของนาวัวผู้รักษาประตู ทางเร็วมาที่9 9จับบอลได้ล็อกหนึ่งจังหวะติด15มาของดงโทนมาที่21ดงโทนหมายเลข21ยังไม่ผ่านครับ15ของดงโทนโยนยาวขึ้นมาหาศูนย์หน้าศูนย์หน้าหนึ่งจังหวะศูนย์หน้าโอ้โหผู้รักษาประตูของนาวัวเซฟได้อย่างสวยงาม ผู้รักษาประตูโยนมาที่18 18มาที่8 8ล็อกหนึ่งจังหวะ โอ้โหเป็นลูกฟาวของดงโทนครับ
มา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 
ฟรีคิกนะครับ ประมาณ11 เมตรนะครับ
ตาทั่วสนาม
หมายเลข13หรือ18นะของนางัว
ตาทั่วสนาม
เป็นคน อยู่ที่บอลนะครับมี13กับ18นะครับใครจะเป็นคนสังหารลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับ
มันว่างกลาง มันว่างกลาง
กลางนี่นะกลางนี่นะเบิ่งเด้อ
โหยิงไปลูกนี้ครับโอ้โหข้ามคานนะครับหมายเลข13ของนางัวนะครับ ดงโทนมาที่13นะครับ เริ่มเกมใหม่นะครับดงโทนมาที่10หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ นาวัวนำไป2-1นะครับ เป็นกลุ่ม A นะครับ นัดที่1